สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอดอกที่สวยอีกแล้วนะคะธรรมรักษานะคะ สีส้มเหลืองนะคะเนี่ยสีสวยมากเลยค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
พุทธรักษา
สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับใบกล้วยนะคะ ออกดอกทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าใบของเขาจะยาวเรียวแหลมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่ด้านข้างรั้วฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ดูนะ ตรงนี้จะอยู่ใต้ต้นมะยมนะคะ ใบของเขาก็สวยนะคะ ถ้านำไปจัดแจกันนี่จะอยู่ได้ เกือบ2 อาทิตย์เลยนะคะ อยู่ได้ยาวนานมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะ ดอกธรรมรักษานะคะ ธรรมรักษาสวยงามมากเลยค่ะ